นี่เคสเรานี่เคสนี้ออกอากาศได้ไหมเนี่ยพี่
อะไรพี่
เนี่ยเนี่ย
ไหนแตะมาดิ
ที่เขาประกาศปิดตัว ทำประกันของที่หนึ่งไว้ต้นต้นมกรา
เออเอา
พอช่วงปลายเดือนที่นั่นเขาประกาศปิดตัวตัวแทนเอากรมธรรม์ไปยกเลิกอ้าว ตอนนี้ยังไม่ได้เบี้ยคืนเลย ไม่กล้าใช้รถ เพราะตอนนี้ศูนย์แล้วก็อู่ไม่รับซ่อมเลยค่ะจะทำยังไงดีคะไปคปภ.เนาะเชียร์ให้ใครไปคปภ.นะ
ไปเลยเนี่ย
อ่า
ต้องไปเลยผมว่าตอนนี้คปภ.เขาน่าจะมีศูนย์รับเรื่องเกี่ยวกับบริษัทบริษัทนี้นะ
อ่า เพราะว่าดังอ่ะ
ดังอะ
เป็นเคสดังนะครับพิมพ์คอควายปอปลาพอสำเภานะฮะอ่าคปภนะฮะ
ดัง
ในใน Google เจอเลยครับ
อยู่หน้าศาลแพ่งรัชดา
อ่านั่นแหละฮะ
อยู่ตรงรัชดาพี่
อุ้ยเขาองค์กรเขาทันสมัย
โอ้โหองค์การก็ดีนะ
ต้องบอกว่าต้องบอกว่า จริงๆแล้วถ้าเป็นเทียบกันอะในต่างประเทศเนี่ยกลุ่มประกันภัยถือว่าใหญ่นะฮะใหญ่กว่าแบงก์อีกนะครับ
ครับ ครับ ครับ
นะฮะ
แล้วขออนุญาตพูดจริงๆดร.ไก่เนี่ยเป็นอดีตผู้พิพากษาซึ่งเป็นอาจารย์ผมเป็นเลขาครับ
โอ้ครับ อ๋อ
ดร.ไก่เก่งมากครับผมขออนุญาตเชียร์เลยว่าแหมสอนหนังสือก็ชัดเจนแล้วก็เป็นเลขาคปภ.
โอ้มันสิอย่างเงี้ย
มันมัน
นะฮะอันนี้ก็ได้โป๊ะบะโป๊ะบะ นะครับอ่าอ่าอ่า นะครับโอ้มีบางคนบอกว่าอ๋อมีบางคนเอาไปแซวเรื่องหวยนะฮะ
อ๋อ
ไม่เกี่ยวฮะเราไม่เกี่ยวกับหวยสามสิบล้านไม่เกี่ยว
คุณพิซซี่
โอ้โหอย่าพาเราไปสิปะโท